คอมเมนต์แฟนบอลเดือด เก้า ปีเต็มไทยดวลเดือดมาเลเซียต้องแก้ไขสิ่งนี้ถ้าจะเป็นแชมป์ ก่อนอื่นต้องขอสรุปผลการประกบคู่ในรอบตัดเชือก ขอองค์การแข่งขันฟุตบอลอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสอง กันก่อนครับ ช้างศึกทีมชาติไทยของเราเจองานหินอีกแล้ว ต้องดวลเดือดกับมาเลเซียส่วนอีกคู่เป็นเวียดนามที่ต้องเจอกับอินโดนีเซีย คู่นี้ก็เป็นมวยถูกคู่เจอกันทีไรเดือดทุกทีงานนี้สนามเสนายันลุกเป็นไฟแน่นอนครับ ก่อนเกมการแข่งขันฟุตบอลอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสอง ในรอบตัดเชือกนัดแรกจะลงฟาดแข่งกัน ทางด้านแอดมินก็แอบไปส่องคอมเมนต์แฟนบอลในบ้านเรา ต้องบอกเลยว่าเดือดมากครับ เพราะว่าทีมชาติไทยของเราไม่เคยเอาชนะมาเลเซียมา เก้า ปีเต็ม ถ้าย้อนกลับไปที่ทีมชาติไทยของเราเอาชนะมาเลเซียก็เป็นปลายปี สองพันสิบสี่ ที่ซิโก้คุมทีมเอาชนะเสือเหลือง ในนัดชิงชนะเลิศนัดแรก สองต่อศูนย์ นัดที่สองกลับไปเล่นในบ้านของมาเลเซียก็แพ้ไป สามต่อสอง แต่ก็ยังดีในปีนั้นซิโก้พาทีมชาติไทย กลับมาคว้าแชมป์อาเซียนในรอบ สิบสอง ปีต่อจากนั้นเมื่อซิโก้ได้อำลาทีมชาติไทย มาถึงยุคของมิโลวานราเยวัตอากิระนิชิโนะ รวมถึงมาโน่โพกิ้งก็ยังไม่เคยเอาชนะมาเลเซียได้เลย แต่ต้องบอกก่อนเลยว่าทีมชาติไทยของเรา เมื่อเจอทีมชาติมาเลเซียก็ไม่เคยเป็นรองครับ นักเตะก็มีคุณภาพที่ดีกว่าและเมื่อเจอกันทีมชาติไทยของเรา ก็เป็นฝ่ายกดทางด้านมาเลเซียบุกแหลก โดยทางด้านมาเลเซียจะคอยเล่นเกมรับและรอสวนกลับตลอดแต่สังเกตเห็นได้ครับว่าเมื่อทีมชาติไทยเป็นฝ่ายบุกอยู่ดีๆ แต่เมื่อเจอเกมสวนกลับของมาเลเซียทีไรเป็นประตูไปแบบงงๆทุกที ทั้งที่ไทยเป็นฝ่ายกดอยู่ฝ่ายเดียว แอดมินเชื่อว่าทุกคนคงมีความคิดเหมือนกับแอดมิน ว่าทีมชาติไทยของเราเป็นต่อมาเลเซีย ไม่เคยเป็นรองแต่ทำไมตลอด เก้า ปีเต็มทีมชาติไทยของเราไม่เคยเอาชนะมาเลเซียได้เลยอันนี้ก็น่าคิดเหมือนกันครับหรืองูจะแพ้เชือกกล้วยจริงๆ พูดง่ายๆเลยก็คือบอลแพ้ทางคุณผู้ชมมีความคิดอย่างไรกันบ้างครับ สำหรับการแข่งขันในรอบคัดเลือก ทีมชาติไทยของเราต้องแก้ไขอีกเยอะครับ เจอทีมชาติกัมพูชาในนัดล่าสุดมีปัญหาให้เห็นอีกเยอะโดยเฉพาะในครึ่งแรกที่เสียบอลง่ายเกินไป โอกาสยิงเข้ากรอบในครึ่งแรกก็มีแค่ครั้งเดียวก็คือลูกจุดโทษนั่นเองปัญหาที่ทีมชาติไทยของเราต้องรีบแก้ไขก็คือการจบสกอร์ให้คมในพื้นที่สุดท้าย มีโอกาสยิงประตูมากแต่โอกาสยิงเข้ากรอบและเป็นประตูมีน้อยเหลือเกิน การเข้าทำก่อนที่จะถึงพื้นที่สุดท้ายทำดีหมดแล้ว เหลือก็แค่จบสกอร์ให้คมกว่าเดิม ส่วนกองหลังงานนี้เจองานหนักแน่ นัดที่เจอกับกัมพูชาเมื่อเจอความเร็วความคล่องตัวมีหลุดให้เห็นเหมือนกัน โดยเฉพาะแบ็คทั้งสองข้างหลุดบ่อย งานนี้ลุ้นว่ามาโน่จะใช้ธีราทรกลับมายืนในตำแหน่งแบ็คซ้ายหรือไม่ นัดต่อไปในรอบตัดเชือกกองหลังเตรียมรับมือเกมสวนกลับของมาเลเซียได้เลยครับ เพราะนักเตะมาเลเซียมีความเร็วและมีความคล่องตัวมาก เพราะฉะนั้นยังมีเวลาครับที่ทีมชาติไทยของเราจะต้องรีบแก้ไข ก่อนบุกถ้ำเสือเหลืองสนามบูกิตชาริล นรกทีมเยือนแฟนบอลนับ เก้าหมื่น กว่าคน แต่ก็ไม่แน่ครับสถิติมีไว้ทำลายครับ เก้า ปีที่เราไม่เคยชนะอาจจะถูกทำลายในปีนี้ก็เป็นไปได้ เพราะนัดแรกเราจะบุกไปเยือนมาเลเซีย นัดที่สองเราจะกลับมาเล่นในบ้าน ขึ้นอยู่ที่มาโน่โพกิ้งแล้วว่าจะจัดการระบบทีมแบบไหน จะจัดตัวผู้เล่นอย่างไรนัดนี้ขอแค่เสมอก็เพียงพอกลับมาเล่นในบ้านเราก็จะเป็นต่อมากยิ่งขึ้นและมีโอกาสเข้ารอบชิงชนะเลิศก็จะมีมากขึ้น ตอนนี้เรามาถึงเป้าหมายแรกแล้ว ก็คือการผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ เป้าหมายต่อไปก็คือการป้องกันแชมป์ ถ้าหากจะเป็นเจ้าอาเซียนก็ต้องผ่านเสือเหลืองไปให้ได้ไม่มีอะไรจะเสียครับงานนี้ก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้กับช้างศึกทีมชาติไทยของเรากันด้วยครับ ยังไงแล้วแอดมินฝากติดตามช่องกันด้วยครับ ขอบคุณครับ